สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เกียรติติดตามรับชมช่องเฮาครับ PK แนวคนบ้านนอก มื้อนี้เปลี่ยนการล่าครับ เฮาสิมาใส่แงบครับ มากับสองเซียนเพิ่น เซียนหลุยกับเซียนรวยครับ นี่ครับ บวกน้ำหน่อยๆ แล้วครับ
หากินบวกใหญ่หลาย ยาก
ใส่แงบครับ เหยื่อปลาเข็งครับ ใส่ลองเบิ่งยามแล้งๆ นี่จักหน่อย มันสิเป็นจั่งใด มันสิคืออยู่บ่ ใส่เหยื่อปลาเข็งนะครับ
หากะปูไว้ทางไหน
กะปูไปกิน กะปูยังคือลงไปหาน้ำ
เฮ้ย มันแห้ง กบบ่
แล้วมันอ้วนลงไปหาน้ำ
เสียงอะไรนะ
นี่ เรียบร้อยครับ หลังหนึ่ง เป็นบวกน้ำหน่อยๆ ครับ
ก็ดีว่ะลุงเลย
อ่ะ ใส่เลย เซียนรวยก็สิจัดครับ คุณครับ เซียนรวยกำลังย่างไปใส่ทางคุณ
แต่แบบบ่อยากปกเลยนะ ธรรมชาติปกให้เลย
มันไม่ทำดีกระดอเนาะ
โอ้ย ปกมันเนี่ยนะ ธรรมชาติก็มีให้แล้ว
มาฮอดหม่องใส่อีกหลังหนึ่งนะครับ สภาพไม้นะครับ
ไม้นี่ใส่ปากท่อเลยเหรอ แต่ในกบมันต้องออกมาแต่ท่อ
นี่
นี่เป็นกระดอก
นี่มันจะออกมาแต่นี่ นี่ก็ทันดอก
ไปลองเบิ่ง สิหมานบ่
เอาสิรอฝั่งไหน รอฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ
ฝั่งไหน ฝั่งนี้ได้ดีกว่าฝั่งนั้น ฝั่งนั้นมันบ่ค่อยเห็นเต็นลงปานใด
รอฝั่งนี้มา มันโดดหลายอยู่
หาไม้ปักไว้ครับ บ่ให้มันเคลื่อน เวลากบเขามันเต้นครับ
ใส่แล้วบ่ใบตอง
เหยื่อปลาเข็งครับ ใส่จักสามสี่ตัว นี่ ใส่แล้วก็งุ้มไว้ครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ นี่ครับ มันเต้นลงนี่แล้วหั่น เซียนก็เลยมาจัดหม่องมันลงเลยครับนี่ คันเต้นลงนี่เซียนว่าบ่พลาดเลยว่า
ถ้ามันเข้านี่บ่เหลือแท้ละมื้ออื่น
นี่ครับ มันเต้นลงนี่แหละครับ ว่าหั่นหม่องมันนั่งอยู่นี่แหละ นี่ครับ เต้นลง สภาพการก็คืออยู่ครับ แต่ว่ามันสิถืกหรือบ่ ครับ เฮาก็ได้มาฮอดหลังสุดท้ายแล้วครับ ที่เฮาใส่ทั้งเบิดตุ่ม 11 หลังนะครับ นี่เซียนหลุยสิมาใส่หลังสุดท้าย นี่ครับ โอเคครับ เฮาก็ใส่ตุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ 11 หลัง เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันครับ มื้ออื่นเป็นจั่งใด สิหมานบ่ สิพอได้ป่นบ่ โอเคครับ เฮาไปพ้อกันมื้ออื่นเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ เฮาได้เวลามายามแงบเฮาแล้วครับ หลังจากที่ใส่ไว้เมื่อวาน 11 หลัง เฮาไปเบิ่งกันครับ สิหมานบ่ มากับสองเซียนคือเก่าครับ นี่ครับ แงบหลังแรกของเฮา ใส่แงบยามหน้าแล้งก็บ่มั่นใจว่ามันสิหมานบ่เด้ครับ แม่นหมานหรือบ่หมานจั่งใดผมก็สิเอาลงให้เบิ่งนะครับ มันจั่งใดมันสิคือบ่ ไปลุ้นกันเลยครับ
โอ้ย อาทีนี้ปลาเข็งเต็มเลย
เบิ่ง ได้เซียน
คนปลาเข็งครับ
โอ้ย ยังอยู่คือเก่าครับ ใส่ถึงกันเด้อเซียน โอ้ย ปลาเข็งยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ โอ้ย บ่คือแล้ว หลังแรกคือบ่แหกมันแท้
หลังอีกแล้ว ข้อยว่า เลย
มาเบิ่งหลังที่สองกันครับ พู้นครับ หลังที่สอง
กลัว
โอ้ย หลังที่สองก็ฟ้าวครับ
ถือตัวหน่อยหนึ่ง
นั่น เขายังว่ามันมีตัวนี้เนาะ
โอ้ย ได้กบน้อยตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเอามาเบิ่ง อย่าฟ้าวลงกระสอบ เออ ถือมา เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ โอ้ย ปลาเข็งยังเอเล่คือเก่าครับ
คือเก่า สงสัยมีตัวเดียวหั่นล่ะน้องนี่
ครับ นี่ครับ หลังที่ได้วางหัน โอ้ย ได้กบน้อยตัวหนึ่งครับ <laughs> ไปเบิ่งหลังที่สี่กันครับ
มีแต่ปลาเข็งแล้ว
เอามาเบิ่งหลังที่สี่เฮาครับ เปิดดูเนี่ย
นั่น
เฮ้ย หลังที่สี่ ได้กบน้อยตัวหนึ่งครับ เฮ้ย แต่ว่าตัวใหญ่กว่าวางหันอยู่
ใหญ่กว่าวางหันอยู่
เฮ้ย แจ๋ว แจ๋ว ได้อยู่ ได้อยู่
พอได้ป่นอยู่
พอได้ป่นอยู่ครับ บ่ฟ้าวครับ
เอาขังไว้แล้วกัน มันมีกินสมุนเลย
เอาไปเบิ่งหลังต่อไปกันครับ
บ่วิดเลยนะ โอ้ย แล้วบ่มีปี
มาเบิ่งหลังที่ห้ากันครับ เป็นไงเซียน
เงียบ
หลังที่ห้า ทรงสิเงียบครับ
เออ ยังคือเก่า
โอ้ย หลังที่ห้านี่ปลาเข็งยังคือเก่าอยู่ครับ บ่มีหยังเกิดขึ้นเลย
ยังบ่ครบตัวนะ ปลาเข็งก็ได้ ต้องใช้หมุนออกไปนำ
ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ นี่มาเบิ่งหลังที่หกครับ
เฮ้ย มันหมุนออกไปแล้ว
เป็นจั่งใด
มันดี
อุ้ย
เปิดงาบเปิดเลย
ตัวนี้ง่าเปิดครับ โอ้ย
มันสวยกว่ายังวะ
ตัวนี้ง่าเปิดครับ โอ้ย ยังวะ
<laughs>
โอ้ เสียดายนะครับ สงสัยถืกกบใหญ่เด้อนี่ มาฮอดหลังที่ 7 แล้วครับ เซียนเพิ่นว่ามีหยังติ่งๆ ครับ เฮ้ย ไหน
ตัวงามโลด
เฮ้ย ตัวนี้หมานครับ หลังที่ 7 หมานครับ อุ้ย ตัวงามเลยครับ แต้มที่ 3 ของเฮาครับ โอเค เฮาไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ โอ้ ตัวงามเลยตัวนี้เนาะ
เลยแหละตัวนี้
อุ้ย ว่ามันสิบ่ได้แหม
ได้สิกำลังขึ้นแต่น้ำนี่
ใส่แงบยามหน้าแล้งนะครับ
เอาเด้อ
เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ หลังที่เท่าไหร่ หลังที่ 8 บ่ หรือหลังที่ 9 วะ
อักแล้วเนาะ ตอนนี้มันสิไปอักอยู่ไส
โอ้ย หลังนี้บ่มีหยังครับ
คือคาโตปลาเข็ง
ปลาเข็งยังอยู่คือเก่าครับ <laughs> พาไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ โอ้ มาฮอดหลังที่ 9 ครับ เอ้า
ดีลงน้ำอีกก็ออกบ่
หลังที่ 9 มีหยังคือหัวสุบลงน้ำแล้วนี่
ปิ้งกันที่เขาไป
คนหน้ายามคือว่า
โอ้ มีฮอดปิงครับ เฮ้ย มึงดู
มันแหละตัวบักใหญ่
โอ้ย อีปิงตัวบักใหญ่เลยครับ
ยังมาปล่อยบ้านท่านบ่มีเลยตัวใหญ่สามตัว
เห็นเหรอ เห็นอยู่บ่ อีปิงครับ เห็นบ่ครับ ตัวบักใหญ่เลย เฮ้ย เห็นแล้วขนคิงลุก พุ่นครับ ตัวบักใหญ่เลย อีปิง ตะนายครับ มันดิ้นนะ นี่ มาฮอดอีกหลังหนึ่งแล้วครับ
หัวดิกๆ เนี่ยนะ แบบว่าอยู่แล้วนี่
อีกหลังหนึ่งครับ
ยืนหน้ากระเพื่อมอยู่
บ่แม่นปลาเข็งบ่เนาะ
อยู่ อยู่ อยู่
เฮ้ย อันนี้ หลังนี้มีครับ มีตัวครับ
สอง สอง
อุ้ย หลังนี้สองตัวเลย เฮ้ย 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 ยกเบิ่งดูเส้น อุ้ย หลังนี้สองเลยครับ เอา หมานอยู่ครับ หลังนี้มีสองเลย หลังที่ 10 ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังสุดท้ายครับ หลังที่ 11 เป็นจั่งใดสิคือบ่ ฮอดหลังสุดท้ายแล้วครับ
วิ่งเป็นร้อย
หลังสุดท้าย โอ้ มิดซีรีครับ
มีคนตัว
หลังสุดท้าย มีแต่ปลาเข็งครับ ยังเหลืออยู่คือเก่า ใส่เท่าใดก็ยังอยู่คือเก่าครับ
ยังครบทุกตัว
เฮาไปสรุปผลงานกันเลยครับ เอาครับ เฮาก็ยามแงบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ได้กบทั้งเบิดห้าตัวครับ แต่ว่าอีกหลังหนึ่งน่ะแงบ อีกหลังหนึ่งน่ะง่าเปิดครับ สงสัยสิถือกบใหญ่ โอเคครับ ก็พอได้ป่นอยู่ครับ นึกว่ามันสิฟ้าว นี่ มากับสองเซียนคือเก่า
สองอย่างเนาะ อย่างบ่คนเปิดเอาก็มา
คือใครคนเปิดเอามันสิพยายามจนสุด
ครับ คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเฮาแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ